วันนี้นะครับก็มีลูกค้าสนใจนะครับ ก็ คุณลูกค้านะครับจะมี จ้างช่างส่วนตัวนะครับ หรือว่าคนที่คอยดูรถให้นะครับ รับจ้างดูรถนะครับ ว่ารถดีหรือเปล่านะครับ ก็เป็นคัน CLA คันนี้นะครับ เราก็บอกแล้วครับ เรายินดีว่า 1 ให้ตรวจเช็คที่ศูนย์ได้เลย หรือจ้างช่างที่เก่งที่สุดในประเทศมาได้เลยครับ เพื่อตอกย้ำว่ารถเรามีคุณภาพจริง ๆ นะครับผมนี่ครับพี่เขาก็จะเช็คอยู่นะครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ทางเรายินดีให้ตรวจเช็คเต็มที่ครับ บอกแล้วครับว่าทาง TopCar ซื่อสัตย์แน่นอนแล้วขายรถที่มีคุณภาพครับผม
โคมไฟคู่หน้าของเดิม
นี่ครับ
แก้มซ้ายขวาเปิดโคมเดิมหมดเครื่องเดิมนิ่งปกติ
นะฮะอันนี้พี่เขาก็ professional มากๆเลยนะครับผม
ท่อ อากาศเปลี่ยนมาแล้วไม่แตกนะครับเพราะว่าตัวนี้ชอบแตกตรงนี้ คานหน้านะครับถอดออกมาตรงนี้น่าจะมีการถอดมาซ่อมพวกหม้อน้ำนะครับต้องดูประวัตินะครับน่าจะมีการมาแล้ว
ใช่ครับ เราบอกแล้วเรายินดีให้ตรวจเช็คนะครับผมสำหรับใครที่สนใจรถของ TopCar นะครับบอกแล้วครับ ยินดีให้มาตรวจเช็คเต็มที่นะครับ เพราะว่าเราต้องขายรถที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ